ค่ะมาดูกันว่าในถุงที่มีเหรียญอะไรโอ้ โหมีพศทุกพศเลยมั้งเนี่ยสี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สองสี่สี่ โอ้ยเหรียญที่พศที่ป้านาถรับซื้อแหละนะอ่าสี่สี่รับสิบสองบาทเนี่ยสี่หนึ่งสี่หนึ่งรับ หกสิบบาทสี่สี่สิบสองบาท สี่ศูนย์ส่งมาอ่ะให้สิบบาทให้สิบสองให้สิบให้สิบเอ็ดบาทสิบเอ็ดสิบสองบาทแล้วกันอ่ะให้ไปแล้วก็สี่สี่ สิบสองบาทนะคะ ส่งมาแล้วก็ให้นะคะสี่สี่ค่ะสิบสองบาทสี่สี่ สี่ศูนย์อ่ะสี่หนึ่ง อันนี้ก็สี่หนึ่งค่ะสี่หนึ่งนี่หกสิบบาทเลยนะคะ รับตังทอนมาก่อนใช้ไปดูให้ดีนะคะอ่ะเหรียญนี้แลกหน้าเหรียญนะไม่ได้เป็นราคารับซื้อ ค่ะเหรียญกาญจนา กาญจนาพนัทบอกตลอดเลยนะไม่โอ้มีครุฑมาด้วยกาญจนาไม่รับซื้อทุกชนิดราคานะคะทุกหน้าเหรียญไม่รับเลยเหรียญกาญจนาเนี่ยค่ะอันนี้ก็มีกาญจนามากาญจนาห้าบาทมีครุฑหนึ่งบาทมาด้วยค่ะ โอเคนะคะเอาเป็นว่ามาดูเหรียญพศกันก่อนพศสี่ศูนย์พศสี่สี่สิบสองบาทนะคะพศ สี่ศูนย์สี่หนึ่งหกสิบบาทโอ้เยอะอยู่นะเนี่ยค่ะสี่สองยี่สิบบาท โอ้มียูโรมาด้วยค่ะทุกคนสองยูโรสองยูโรนี่สี่สิบบาทค่ะ นะคะสองยูโรเป็นให้สี่สิบบาท อะไรเนาะเหรียญสิบบาท สิบบาทสตางค์ทอนสิบบาทหมุนเวียนโอ้โหล้างมาสวยเลยโอ้โหสวยมากค่ะเขาล้างนะคะเขาล้างเหรียญเขาล้างเขาเอาอะไรขัดอะทำไมได้เงาวับได้ขนาดนี้เนาะ เขาขัดค่ะทุกคนเขา เหรียญเหรียญที่เขาเก็บไว้เองอะนะคะเขาตั้งใจที่จะ ที่จะเก็บ ค่ะเขาก็มีความใส่ใจในในของที่เขาจะเก็บไว้อะเนาะเขาก็ดูแลรักษาอย่างดีเลยดูสิแล้วปณะเชื่อว่าเขาต้องคัดเหรียญที่ไม่บิ่น ไม่บิ่นไม่สึกเขาถึงได้ขัดได้สวยขนาดนี้เนาะ ค่ะ เหรียญสตังทอนธรรมดานี่เองนะคะเหรียญหมุนเวียน เหรียญ ในระบบสตังทอนเลยนะคะถ้าถ้าหยิบเหรียญจากกระเป๋ามาหรือ รับตังทอนมาจากผู้ค้านะคะให้ดูให้ดูพศเท่านั้นเลยนะคะไม่ต้องดูอะไรเลยค่ะแค่พศเองเนี่ยค่ะพศที่อยู่ตรงนี้พศผลิตอะค่ะทุกสิ่งอย่างจะเหมือนกันกับพศอื่นๆเหมือนกันหมดต่างกันแค่พศผลิตตรงนี้ดูเนี่ยค่ะสองห้าสี่หนึ่งนะคะส่งขายได้ค่ะป้านาถนะคะรับซื้อเหรียญละหกสิบบาทสำหรับป้านาถนะคะหกสิบบาทแล้วท่านลองถามร้านอื่นๆดูว่าเขารับซื้อเท่าไหร่เผื่อร้านอื่นบางร้านที่เขารับซื้อสูงกว่าหกสิบนั่นท่านก็ขายเขาท่านจะได้มีเงินได้ได้ได้เงินมากกว่าหกสิบบาทที่จะขายป้านาถนะแต่ถ้าร้านอื่นเขารับต่ำกว่าหกสิบก็เอามาขายป้านาถค่ะป้านาถรับหกสิบบาทค่ะรับไม่จำกัดนะคะรับอยู่ตลอดรับเรื่อยๆก็มีมีทีมงานที่หาเหรียญพศ ส่งขายป้านาถเขาก็ส่งมาตลอดนะคะ ทีละห้าห้าห้าสิบเหรียญร้อยเหรียญอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีนะคะ หรือใครจะใครใครที่ทำเครื่องเกี่ยวกับเหรียญนะคะ ลองคัดดู เจอก็ส่งขายป้านาถได้เลยค่ะหกสิบบาท